สวัสดีครับ วันนี้พี่พามาพบกับของที่หายากมากๆที่สุดในโลกเลยนะครับ นั่นก็คือบาร์บี้ผิวสีนั่นเอง อ่าโอเค นี่เลย เป็นบาร์บี้ผิวสีนะครับ มีผมทั้งหมดสองสีด้วยกันคือสีน้ำตาลเข้มกับผมสีบรอนซ์บรอนซ์อย่างนี้นะครับ อันนี้พี่เหลือตัวเดียวแล้วนะ ที่จริงเอามาต้องสิบกว่าตัวแต่ว่าหมด อ่าเนี่ยก็เหลือเอามาให้ดูกันนะครับ เห็นน้องไหมเอ่ย ข้อดีของบาร์บี้ผิวสีตัวนี้คือ งอนแงนหัวได้ หันหัวได้นะครับ แล้วก็แขน ขา ขางอได้นิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ชอบเป็นผิวสีๆนะครับ แล้วก็ผมหนามากด้วยนะ เนี่ยผม ผมหนามาก อยากรู้ราคาหรือเปล่าว่าตัวเท่าไหร่ อยากรู้ราคาใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ไว้บอกบอกพี่บอกใน Facebook แล้วกันนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากรู้ราคาบาร์บี้ผิวสีนะครับ เข้าไปสอบถามได้ที่บาร์บี้ขายราคาเอาเป็นบาร์บี้ราคาถูกมากนะครับ search ใน Facebook ชื่อนี้ เพิ่มเพื่อนมาแล้วน้องก็ทักมานะครับ โอเคไหม นอกจากบาร์บี้ผิวสีแล้วเรายังมีบาร์บี้ข้อต่อ เป็นข้อต่อทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็เป็น บาร์บี้เนื้ออย่างนี้เลย เนื้อซิลิโคนเป็นอย่างนี้นะครับ เรามีราคาแตกต่างกันออกไปนะครับ สอบถามได้ที่ Facebook บาร์บี้ราคาถูกมากนะครับ เพิ่มเพื่อนมาได้เลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาไปพร้อมกับน้องคนนี้กันเลยนะครับ ลาไปพร้อมกับน้องหนูผิวสี bye bye ค่ะ อย่าลืมมารับหนูไปเป็นเพื่อนนะคะ บ๊ายบาย